เฮ้ยเพื่อน
อะไรหรือ
นายอะ
ทำไม
นายปัญญาอ่อนมาก
มึงว่ากูงี้เหรอ
ขอโทษ แต่นายปัญญาอ่อน
งั้นมึงก็ต้องตาย มึงทำกู มึงจะต้องโดนกูฆ่า เออ ไม่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขอร้อง อย่าทำกันเลย เราเพื่อนกัน เออ กูไม่ปล่อยมึงแน่
ไอ้เพื่อนชั่ว
กูแค่ด่ามึงนิดเดียวเอง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เดรัจฉาน มึงมีชีวิตมาทำพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย ตายไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้หมอย ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้โรคจิต ไอ้เด็กเหี้ย
โยนศพมันลงน้ำแม่งเลย ตายแล้วมั้ง ลากศพลงน้ำแม่งเลย ลากศพลงน้ำ ศพลงน้ำไปแล้ว
โอ้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
หายาก่อน มียาอะไรบ้างนะ นี่ไง ของในตัวฉันมียา
ฉีดยาดีกว่า
เออ กูกลายเป็นเหมือนเดิม โยนทิ้งแม่งเลยเหี้ย <laughs> ไปดีกว่า วี ในบ้านกูน่าจะมีอาหารนะ ไหนนะอาหาร นี่ไงโต๊ะอาหาร เก้าอี้กูไม่เอา กูยืนได้ ที่เหลือให้เพื่อนกูแดก นี่ก็อาหาร เนื้อเพื่อนกูนั่นแหละ ต้องมีเพื่อนแดกแน่ๆ แล้วก็ฉันจะกินกล่องข้าวแล้วกัน ก็เอาข้าวกล่องนั้นมาด้วยแล้วกันนะ แล้วก็
มึงเสร็จกูแน่
เออ ฉันมาแล้ว ฉันมากินข้าวด้วยแล้ว โอ้ นั่งเลยสิ ว้าว ของน่าแดกกันจังเลยนะเนี่ย
ขอลองกินอันนี้หน่อย
ว้าว
เอายาก่อน
กูตายแล้วไอ้เหี้ย อ้าว เหี้ย หัวกูขาดไอ้สัตว์ เหี้ยแล้ว ไม่ ไม่
อะ
กูตายแล้ว ไม่ มันก็แค่เรื่อง โอเค ฉันมาแล้ว ฉันคือพ่อหนุ่มไงล่ะ ไอ้หนุ่ม อะไร นายเป็นตัวอะไร ก็เป็นคนดิวะ ถามมาพ่อมึงอะ
กูแค่อยากถาม เหี้ยเอ้ย ด่ากันทำเหี้ยอะไร
แกคงไม่รู้สินะว่าฉันคือใคร ไม่ได้รู้แน่ว่าฉันคือใคร ฉันคือดร.เล่ะ ไม่ ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นรก ชาติชั่ว ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เกิดพ่อมึง ไอ้สัตว์ ไอ้ควาย งานแขวนมากจะเข้า โอเค กูจะแก มึงฆ่ากูไอ้เหี้ย เออ กูแค่มึงไม่ทันเครื่องเลยนะ ไม่ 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 ตายแล้ว ชีตูด ชีตูด กูจะตายแล้ว ไม่ กูโดนกิน ไม่ กูโดนแดก เออ ไม่ กูตาย เออ มีทางข้ามแน่ๆ สักวันหนึ่ง ไม่ เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย โรคจิต ไอ้สัตว์ มึงเกิดมามีชีวิตพ่อมึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผี ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นรก ไอ้เหี้ย กูกลับมาแล้ว มึงเชื่อว่ากูคือใคร ไม่รู้คือใคร กูลืมน้ำอะ กูไม่รู้กองไง ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เออ
เป็นไงล่ะ
ไม่โดนกูสักหน่อย
ยิงมากเด้
โอ้ย ไปพ่อมา ได้ นิ้วกูอ่อนนักเหรอ มึงตายแน่นอน คนชั่ว อ้าว ไอ้เหี้ย มึงกูฆ่ามึงเอง ไอ้เหี้ย ไม่ เออ เอ๊ะ ตายแน่ เออ ไม่ เพื่อนตัว ขอร้อง ขอโทษเพื่อน ฉันไม่ตั้งใจฆ่า มึงทำไง มึงฆ่ากูตายเลย ไอ้เหี้ย ไอ้บ้า เร็ว มึงหลอกใคร
ดูดิ แล้ว แล้วจะทำอะไร
ไม่
กูฆ่าไม่ เออ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
นี่คือวิญญาณของกู โอ้ย ฆ่ามึงไอ้สัตว์นรก ไอ้สัตว์นรก มึงจะต้องตายด้วยฝีมือกูไอ้เหี้ย กูไม่ยอมตายต่อหน้าคนกูเด็ดขาด กูจะไม่ กูจะมึงตายอย่างมีศักดิ์ศรีแน่นอนเพื่อน เฮ้ย เพื่อน ฉันได้ยินฆาตกรโรคจิตแถวเนี้ย ไหนวะ กูไม่เห็นมีสักคนเลย แต่ไม่ได้นะ โอ้ จริงเหรอ ฉันไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อมึงตายแน่เนี่ย
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย เราขึ้นไปได้ ว้าว มันตายแล้ว ว้าว มัน ว้าว ไม่เพื่อนกู ไม่ หายได้ไอ้ตู ชิบหายละ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 เอื้อ โอ้ เหลือฆาตกรโรคจิตคนเดียวแล้ว ทำไงดี วี กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย กูเป็นคนบ้า วี โอ้ สวัสดี ตี ลุงตู่คะ ลุงตู่คะ
มีอะไรเหรอ อีปารีณา
ฉันน่ะไม่มีเงินแดกข้าวอะ
งั้นเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงเองนะ
จริงเหรอคะ
เออ เอาไป
โอ้ กำแก้ว วิว มึงแตะทำไม มึงไม่ต้องแดกเลยเหี้ย มึงไม่เป็นไรแค่ดูอยากแดก อร่อยตาย ไปดีกว่า วี
ขอให้สนุกนะ
หมายความว่าไงวะ ไหนลองกินหน่อย ไหนลองเปิดดูดิ เหี้ย อร่อยใช่ไหมล่ะ บอกแล้ว กูนี่แหละไอ้ตู่ ขโมยเงินประชาชน ของจริงกูอะ เชื่อกู กูนี่แหละตู่
เสร็จกูเลยปารีณา
หยุดไอ้ตู่ นี่คือการปล้น มึงเอาเงินมาให้หมด เดี๋ยวตู่หาให้นะ แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนนะ เงินกู เอามาเร็วๆ ไม่งั้นมึงต้องทำเหี้ยอะไร ควายสัตว์
แป๊บหนึ่งนะ รอก่อนนะ พอดีว่าเดี๋ยวหาภาษีประชาชนให้นะ โอเคนะ นี่
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่เหยียบหรอก ฉันรู้ว่าเป็นกับดักโต อ๋อ ไม่ ฉันโดนยิงแล้วแน่เลย ไม่ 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 เออ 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 ไม่ ไม่ เออ มึงถูกจับแล้วไอ้ควายสัตว์ มึงไม่มีวันอยู่บนโลกนี้ได้หรอก หยุด หยุดฆ่าพี่ตู่ ขอร้อง ไม่ ไม่ ไอ้สัตว์ โอ้ย แตกแน่เลย มึงตายไหมไอ้เหี้ย ไอ้ตู ตายมึงละ กูขอเงินดีๆ มึงไม่ชอบ มึงชอบให้ใช้ไม้แข็งสินะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันคืออะไรกัน ไอ้ตู แกคือคนไงล่ะ ชิบหาย ดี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  คุย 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 มึงชื่ออะไร กูชื่อคุย ไอ้ตู เป็นไรบ้างเปล่า เอายาออกจากมือก่อน อ๋อ กูไม่ได้เป็นไรหรอก กูแค่ฉีดยาบ้า รู้สึกแปลกๆ